สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะ สำหรับในพอดแคสต์ตอนนี้มินก็จะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่าแค่ใช้คำให้เป็นพูดไม่ต้องเก่งก็พลิกสถานการณ์ได้ค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณซาซากิ เคอิจิค่ะ คุณซาซากิเนี่ยเป็นนักคิดคำโฆษณาชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มินคิดว่าเอ่อเทคนิคที่แนะนำในหนังสือเล่มนี้อะค่ะ จะช่วยเพิ่มโอกาส ที่ให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงาน แล้วก็ชีวิตส่วนตัวมากขึ้นด้วยค่ะ โดยในหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณซาซากิเนี่ยเขาก็มีหลักสามประการใหญ่ๆในการใช้คำให้เป็นค่ะ หลักการแรกเนี่ยคือการไม่พูดตามใจคิดไปทุกอย่างค่ะ เพราะว่าการพูดตามใจตัวเองเนี่ย มันอาจจะถูกใจเรา แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจคนอื่นก็ได้นะคะ คำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ย มันอาจจะไปแทงใจดำคนอื่นเขา หลักการที่สอง คาดเดาความคิดของอีกฝ่ายค่ะ ก่อนเราจะพูดอะไรออกไปนะคะ เราก็ควรทำการคาดคะเนว่าคนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราพูด เขาจะรับได้ไหมในคำพูดของเรานะคะ และหลักการที่สามค่ะ คือขอร้องในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย เมื่อสิ่งที่เราขอร้องนะคะ เป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายด้วยเนี่ย ก็จะเพิ่มโอกาสให้ได้รับการตอบตกลงมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วคุณซาสกินะคะ ก็ยังแนะนำหลายๆเทคนิคด้วยกันในหนังสือเนาะ แต่มิ้นจะหยิบยกมาประมาณเจ็ดเทคนิคค่ะ ที่คิดว่า ทุกคนน่าจะนำไปใช้ในการทำงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันได้นะคะ โดยเทคนิคแรกนะคะ ก็คือพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบค่ะ การที่เราจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีและทำตามความต้องการของเรานะคะ แทนที่เราเนี่ยจะพูดว่า ขอโทษนะคะ เสื้อแบบนี้เหลือแค่ตัวที่แขวนโชว์ค่ะ ถ้าพูดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คนซื้อเนี่ยไม่อยากซื้อ เพราะว่า คงไม่มีใครอยากได้ของเหลือที่เหลือแค่ตัวโชว์ถูกไหมคะ แบบใครเองก็ไม่อยากได้ เพราะว่า เพราะว่าคนหลายคนเนี่ยก็จับตัวโชว์ไปแล้ว แต่ให้เราพูดว่าเสื้อแบบนี้กำลังเป็นที่นิยม เลยเหลือตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายค่ะ คนซื้อเนี่ยเขาก็กลับจะอยากได้นะคะ พอรู้สึกว่า รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีที่จะได้ของดีก่อนที่จะพลาดไปค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ ให้มีอิสระในการเลือกนะคะ จริงๆการพูดที่ดีเนี่ย เราต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขากำลังถูกบังคับค่ะ แต่ว่าเปิดโอกาสให้เขาเลือกเนาะ เช่น มินยกตัวอย่างในการประชุมแล้วกันค่ะ แทนที่เราเนี่ยจะพูดว่า เข้าประชุมด้วยค่ะ หรือว่ารบกวนเข้าประชุมด้วยนะคะ แต่ให้เรานะคะ เสนอทางเลือกให้เขาอาจจะเสนอเป็นอาหารที่ที่มีไว้ให้เขาทานหลังการประชุมค่ะ ก็อาจจะพูดว่าเอ่ออยากได้เป็นข้าวหน้าเนื้อหรือว่าข้าวหน้าหมูชุบแป้งทอดดีคะอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออเขามีโอกาสที่จะได้เลือกในการประชุมครั้งนี้เนาะเขาไม่ได้เหมือนถูกบังคับประชุมไปซะทีเดียวอะค่ะเขายังสามารถเลือกสิ่งที่เขาอยากเลือกในระหว่างการประชุมได้ เทคนิคที่สามค่ะบอกผลในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบนะคะ จริงๆคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะไม่ชอบการถูกบอกให้ทำนั่นทำนี่เนาะเพราะว่า เอ่อการที่เราบอกให้ถูกทำนั่นทำนี่มันเหมือนเราถูกบังคับอะค่ะแทนที่เราจะไปห้ามเขาหรือว่าไปบอกกฎเกณฑ์สำหรับเขาเนาะเราก็อาจจะบอกผลที่ตามมาค่ะว่าถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะเกิดผลแบบนี้เช่นเช่นนะคะยกตัวอย่างในร้านอาหารเนี่ยมีเด็กกำลังวิ่งเล่นวิ่งไปวิ่งมา แทนที่เอ่อแทนที่ร้านอาหารเนี่ยจะไปพูดว่าห้ามเด็กๆวิ่งเล่นนะคะแต่ร้านอาหารเนี่ยก็อาจจะพูดว่าพนักงานเสิร์ฟกำลังเสิร์ฟของร้อนการที่เด็กวิ่งเล่นอาจชนพนักงานทำให้ของร้อนหกใส่เป็นอันตรายได้นะคะ เนี่ยค่ะผู้ปกครองเขาก็จะเข้าใจเองว่าเหตุผลของการที่เราห้ามแบบเนี้ยเพราะอะไรคนเราอะค่ะถ้ารู้เหตุผลอะเขาก็จะ มินคิดว่าเขาจะยอมทำตามมากกว่าการที่ที่เราไปบอกเขาเฉยๆแต่ว่าเราไม่มีเหตุผลให้เขาเทคนิคที่สี่ค่ะมอบการยอมรับ ก็เป็นปกตินะคะที่ทุกคนเนี่ยต้องการได้รับการยอมรับอยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์มันเป็นเอ่อความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์เนาะ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยค่ะคุณซาสกิเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างพนักงานที่วิตกกังวลว่าจะทำงานพลาดแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ย ก็แทนที่เราจะไปว่าตัวเองนะคะว่าเรื่องแค่นี้ทำไม่ได้แล้วจะไปทำอะไรกินอย่างเงี้ย ก็ เปลี่ยนค่ะให้เปลี่ยนเป็นพูดว่า ไม่เห็นจะต้องกังวลเลยเราเนี่ยทำได้อยู่แล้วเรามันเก่งอะไรเงี้ยให้กำลังใจตัวเองแทนไปเนาะมันก็จะทำให้เราคือเราเนี่ยยอมรับตัวเองไปแล้วขั้นหนึ่งแล้ว สิ่งที่ตามมามันก็จะดีเองค่ะถ้าเรายอมรับตัวเอง ข้อห้าค่ะพิเศษเฉพาะคุณนะคะคือนอกจากมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะชอบแสวงหาการยอมรับแล้วเนาะแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยก็อยากเป็นคนที่มีความสำคัญต่อ ต่อใครสักคนค่ะ ซึ่งคุณซาสกิเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างการใช้ การใช้เทคนิคนี้นะคะ สมมุตินะคะเป็นสมมุติเราเนี่ยต้องการเชิญเพื่อนร่วมงานไปงานเลี้ยงสังสรรค์แทนที่เราเนี่ยจะเชิญทีเดียวทั้งแผนกนะคะโดยการพูดว่าเรียนเชิญทุกท่านร่วมงานอะไรก็ว่าไปเนาะ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นใช้คำพูดว่า ถ้าเธอไม่มานะงานหมดสนุกแน่ๆเลยอะแล้วก็ให้ส่งทีละคนนะคะไม่ใช่ส่งพร้อมกันทั้งแผนกเนี่ยรับรองนะคะว่า คุณเนี่ยจะได้ผู้ร่วมงานอีกมากค่ะพอเขาเนี่ยรู้สึกว่าเออเราเนี่ยถูกชวน เป็นส่วนตัวเนาะ เหมือนเราเหมือนเราให้ความสำคัญกับเขาอะค่ะ เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ แล้วก็อาจจะอยากไปร่วมงานที่เราชวนเขาไป เทคนิคที่หกค่ะ ทำกันเป็นทีมนะคะ เอ่อ คุณซาสกินะเขาแสดงความคิดเห็นว่าคนเราเนี่ยชอบทำอะไรเป็นทีมมากกว่า ทำคนเดียวเดี่ยวๆค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการขอให้ช่วย เอ่อ เป็นผู้จัดงานเลี้ยงเนี่ย แทนที่เรานะคะจะไปพูดว่าช่วยจัดงานให้ทีค่ะ เราก็อาจจะพูดว่ามาช่วยจัดงานเลี้ยงด้วยกันไหมคะ ก็อาจจะทำให้เขานะคะ อยากมาช่วยเราจัดงานเลี้ยงมากกว่าการที่เราแค่บอกว่าช่วยจัดงานให้แค่นี้ค่ะ แค่เปลี่ยนพลิกแพลงนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็ทำให้คนฟังเขาอยากทำให้เราแล้ว และเทคนิคสุดท้ายค่ะ เป็นการขอบคุณนะคะ คำ คำขอบคุณเนี่ย เป็นคำที่ทรงพลังเสมอเนาะ จะช่วยให้แนวโน้มการได้รับการตอบตกลงเนี่ยมากขึ้นค่ะ ก็แทนนะคะ ที่เราจะพูดว่าช่วยยกโต๊ะให้หน่อย แต่เปลี่ยนเป็นช่วยยกโต๊ะให้หน่อย ขอบคุณค่ะ เนี่ยแค่เปลี่ยนน้ำเสียงนิดหน่อย แล้วก็คำพูดที่เราใช้คำพูดอะค่ะ เขาก็จะอยากทำให้เราแล้วเนาะ ก็ลองนำเทคนิคการใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ไปปรับใช้ดูในชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการทำงานนะคะ มันมินคิดว่ามันช่วยเปลี่ยนสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้เลยอะ แค่เราเปลี่ยนน้ำเสียงแล้วก็การใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆอะค่ะ แค่นี้คนก็อยากจะทำให้เราแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย